บอกเขาเลย
ฮะ
เอาวันสองหกมันออกพันมาบอกเขาพันขึ้นพันเลย
พันคุณพันเลย
แม่น
บอกเขามันใจขนาดนั้นเนาะ
เอากันฟ้าก็ถือสามสิบบาทไอ้หัวนั่น
บอกเขาบอกเขาบอกเอาสิพันคุณพันเนี่ย
เขาว่าเขาไม่มีเงินมือออกก็ถือผู้ละยี่สิบผู้ละห้าสิบไป
ครับวันนี้นะครับผมมาตามเลขแม่อัมพรนะครับคุณผู้ชมถูกมาแล้วทั้งหมด สิบหก งวดซ้อนนะครับสิบหก งวดตรงๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ แม่อัมพรนะครับงวดที่แล้วเนาะแม่อัมพรให้เลข สี่หนึ่งสองนะครับแล้วก็ให้เล่นหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับก็ตัดก็ถูกกันตรงๆเลยนะครับแต่ว่างวดนี้นะครับผมมาตามให้กับ เอฟ ซี นะครับเพิ่งมาตามครั้งแรกว่าเลขแม่อัมพรจะให้เลขอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับด้านในนะครับวันนี้นะครับเรามาบุกถึงบ้านแม่อัมพรเลยนะครับเพราะว่าสิบหกงวดไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมสิบหกงวดไม่ธรรมดาแต่ว่างวดนี้ จะให้เลขอะไรเดี๋ยวเราฟังจากปากแม่อัมพรเองนะครับไปไปดูครับแล้วให้มาจากงวด สิบเอ็ดงวดบ่
อันนี้ครับนี่นี่นี่
อ๋อ
โอ้ยก็ยี่สิบ
ขอเต็มๆเลยเนาะ
จ้ะ
สอง
เพิ่นเพิ่นให้ถือมาปานนี้นี่
โอ้ยก็ยังว่าฮะ
บ่กล้า
ก็บ่มีเงินลูกเอ้ย
อืม
วันนี้แม่ก็บ่บ่กล้าเล่น
บ่กล้าเล่น
เอออย่างแท้ก็มีแต่ยี่สิบ
มีแต่ยี่สิบอืม
จ้ะ บ่เคยสามสิบสี่สิบปกติอะ
อืม
ถึงมาเรื่อยๆฮะแต่บ่เคยถึงบ่เคยเล่นหนัก
บ่เคยเล่น
เทื่อแรกก็มีเงินพันอยู่กับอาหารซื้อก็มี
อ๋อ
เพราะ
เพราะว่าค่าใช้
ไอ้นายนี่นี่มันมันเป็นมาด้นอะไรแต่เขาออกเลยนี่แต่นี่นี่ต้องต้องเขาออกใหม่ๆนี่มันปีปีผ่านมานี่เองเออ
หลายอย่าง อื ม
ผมเริ่มปีนี้
เพิ่งเพิ่งเริ่มปีนี้
เตือนเธอแน่ๆเลยมาฟังมันเขียนไปหายาอย่างสี่ก็มีพ่อใหญ่เขาตั้งหุ่นมาได้กับเอาของตั้งหุ่นของอีนี่ออกมันเป็นจังซั่น
อืมอืมก็บ่บ่ค่อยเชื่อทางนี้
เออมันแม่นว่าเล่นบนเสียธรรมสบานเขาก็ได้
อ๋อ
มันมันเป็นอีหยังกับหมู่ของมันบางแปดสามยังว่าเขียนให้ผู้นั้นเขียนให้ผู้นี้ผู้นี้เขาสั่งเขาก็บอก
อืม
เขาบ่เสือ
เขาบ่เชื่อ
เออนี่นี่ไม่ไงผู้นั้นนี่ก็ได้หลายเสียน้ำมันอยู่แถวมันเพิ่งเสือ
ครับเนี่ยแม่ให้โชค
มันเป็นมาได้ยังไง
อืมอืม
นึ่งมือออกมันเป็นมันสิบอกเขาเลย
บ่
เออในบางหันเพิ่นกินเหล้าเนาะ
เรามีญาติในตัวนะครับ
เพิ่นกินเหล้าบางอย่างมันก็บอกปาก
อืม
บอกไอ้ว่าสองหกสองนั่นสามโต้แท้ๆก็ยังบ่ได้เลย
อืม
มันเองก็บ่ได้
อืม
มันก็ยังมาโยงโยงมาซื้อมันเองมันได้สามสิบบาท
อืมสามตัวเลยนะ
บ่บ่ได้สามโต้ได้แต่สองโต้
ได้ที่สองตัว
มาบอกหมู่เขา
อืม
หมู่เขาเห็นจังซี่เขาว่าได้ตัวใดอาจารย์
อืม
มันก็บอกว่าเลยอันนี้หมู่เขาก็ถึงนั่นมันจะว่า
อืม
เออมันเป็นเองมัน
ครับครับ
มัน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 เป็นเฮามาห้ามก็บ่ได้เลย
อ๋อ
เออ
คล้ายๆมีมีของเขาอีก
เออเออเป็นจังซั่นล่ะก็เลยว่าลูกนี่เฮ็ดจังได
อืม อืม
แต่นี่นี่เพิ่นบ่ม่วนเหมือนเพิ่นก็เซากินเหล้าบ่เกิดใครแน่
อืม
สาวจากโรงพยาบาลเนาะบางทีผมมาเป็นกำลังไปโรงพยาบาลใหม่
ครับ
มันได้ได้ด้นได้เลยแต่มันไปกรุงเทพมันก็ ไปถือนี่มันถือนั่นมันตึกนี่ก็สามโตมันก็เคยได้
อืม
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 มันเองได้
ครับ
อืมครับเพิ่นให้มาแล้วจักงวดแล้วแม่
อืม โหแต่แต่ปีใหม่นี่นะ
อืม
ก็ว่าสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดงวดซ้อน
เออสิบสอง
สิบเอ็ดงวดอ๋อ
งวดว่าหันงวดที่สิบสอง
แต่ก่อนก่อนยังว่าบ่นับเลยตั้งแต่ก่อนนั้นน่ะ
อืม
ครับ
อืม
คือนับบ่ได้
เออนับบ่ได้เลยก็ยังว่าคนนี้มันเล่นมาโดนเล่นมันเป็นมาโดนแล้ว
อืม อืม
บางทีแล้วอายุเขาห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบ
ห้าสิบสามบ่
ห้าสิบสามหรือห้าสิบสองมันก็โดนเติบแล้วคน
ครับ ครับ
อืม
อืม
อืมเอานะครับเดี๋ยว
สิบเอ็ดงวดก็บ่ธรรมดาเนาะ
เออ
ถือว่าเฮามาฟังนะครับเอ่อเพื่อย้ำความเอ่อว่าแม่นแม่นอีหลีบ่
เออ มันก็บ่แม่นมันได้มาจากไสก็บ่ฮู้มัน
ตัวนี้คือเป็นคุณแม่ของอ่าแม่ของพ่อ
เออแม่คิงๆเลยแม่ประสูติเขา
เป็นแม่เลย
แท้ๆเลยครับ
ครับผม
ครับ
แต่แต่พันเราหน่อย
บัดนี้ก็พี่ยิ่งเขาก็มีอยู่ผู้นึงเขาอยู่ข้างนอกใหญ่คือแม่นี่ล่ะแต่เขาเนี่ยเขาน้อย
อืม ครับ
อืม
กรรมพันธุ์พอเขาน้อยเขารู้น้อยคนบ้าน
แต่ว่า ผมผมเสือกไงเนาะมันเด็ก
ครับ
อืม
ก็บ่คันพอ
กรรมพันธุ์เขามี
งวดมื้อหนึ่งเพิ่นให้ตัวใดแม่
เพิ่นนึงเพิ่นให้สี่สองหนึ่ง
งวดบ่ สี่สองหนึ่งโอ้
เออกับเจ็ดแปด
เขาเขา
โอ้ มันก็ถือว่าเข้า
มีหลัก
เขา
เนาะ
ฐานนะครับเพราะว่าคนได้มาเฮ็ดคลิปอยู่
ไปซื้อสามเจ็ดมันออกสามหก
อ๋อ ครับ
บัดนี้เพิ่นไปซื้อสามเจ็ดของหมู่เขาเพิ่นเองเพิ่นบ่เอาเลขเพิ่นเอง
อ๋อครับ
เลขมันเองได้สามหกนั่น
บัดนี้เรื่องที่บางบางบางออกสี่สองมันก็ให้แม่สี่หนึ่ง
ครับ ครับ
บางออกศูนย์สองบางออกศูนย์สามบางให้สองศูนย์สอง
อืม
อืม
แม่ก็เสียแน่บ่แน่นะมันเป็นจังซั่นก็สิบ่ได้นำมัน
อืม
ครับ
ครับผม
เออบัดวันนี้ไปเสือกเสื้อนี่งวดบางนึง
เสือกเสือ
<chuckles> เสือเสื้อ
เออใช้คำว่าเสือกเสือเลยเนาะ
แต่บ่เชื่อลูกเนาะมันมาเล่าซื่อก็บ่เชื่อนะ
อื
ครับครับครับ
ม
ก็ว่าแต่มันเบาๆบ่โมงตี
อืมอืมอืม
อืม
เป็นจังซั่น
อ่าเมื่อนี้เดี๋ยวเราไปตามว่าเพิ่นจะขอเจ้าที่อาสา
ครับ อืม
เออเออ
พระภูมิตรงนั้นแล้วเพิ่นจะบอกตัวเลขตัวใดเนาะ
อาครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ครับครับ
นะครับขอบคุณคุณ
หลายๆครับ
ขอบคุณแม่ครับ
แม่ครับผม
เออ
ขอบคุณ
ครับ
เออเออ
ครับขอบคุณครับ
แล้วมันคนมันเป็นมาจากซั่นอีหลีแม่ก็บ่ได้ตัว
ครับผมอ่าขอบคุณแม่หลาย
เดี๋ยวผมไปเอาเงินใต้ก่อนก่อน
เออ
ครับ แม่ชื่อหยังเกาะแม่
ยายมี
ยายมีบุญจันทร์
ยายมีบุญจันทร์ โอ
จ้ะ
้
อายุเจ็ดสิบเจ็ด
เพิ่นเป็นลูกสาวแท้ๆของแม่เลย
ลูกสาวแท้ๆผู้สูตรออกแท้ๆเพิ่นเอาผัวใหม่เพิ่นไปยกฮะ
บ่ อืม เพิ่นจั่งใดเพิ่นจั่ง เพิ่นจั่งใดเพิ่นจั่งได้บอกเลขถูกคักแท้แม่ตั้งแต่สิบเอ็ดงวด
ก็บ่ฮู้ ก็ยังว่าจะเขาเฮ็ดจังไดก็บ่ฮู้แม่ก็บ่ฮู้เลย
บ่ เพิ่นสิมาบอกแม่ทุกวันที่เท่าใด
ไผ
เนี่ย
คนน้อยนี่นะ
ครับ
บ่คันสมมุติว่ามือที่เลขสิออกจังซี่มันก็บอกไปเลยอืม
บอกไว้เลย อืม
งวดนี้งวดนั้นออกฮะ
มื้อนี้เพิ่นได้หรือยังมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นได้หรือยังมื้อนี้
เพิ่นก็ว่ามีคนมาเอาน่ะติว่า
มี มีมีแล้ว
ช่องอัพพุทธแนลครับ
เออเอามาเออเพิ่นก็ให้ไปแหละเออ
อ๋อ บอกแล้ว อ๋อ
แต่เพิ่นได้ตัวใดแม่ก็บ่ทันรู้คือกัน
บอกเออ แม่เดี๋ยวผมขอไปถามเพิ่นก่อนเด้อ
จ้าๆๆเออ
ครับ อ่า ขอบคุณแม่หลายครับ โอ้ อ่า สาธุ สาธุ สาธุ
มีหนวดแมวน้ำโชค
โอ้ มีแมวมาพร้อม
แมวนำโชค
มาเราแต่จะมีแมวน้ำโชคนะครับครับตรง
ต้นต้นน้องต้น
นี่เพิ่นมีศาลนี่เพิ่นมีชื่อบ่
จ้ะ
เพิ่นมีชื่อบ่น้อนี่เนาะ
จานบอก
ครับ
ร้านซื้ออัมพรเพิ่นก็เลยซื้ออัมพรคือกันแต่มือตั้งพุ่น
อ๋อ
โชคเจ้าแม่อำพร
ครับ เจ้าแม่อัมพรเนาะ
จ้ะ
ครับผม
เอ้าไฟแฉกดีไหม
ครับสวัสดีครับแม่สวัสดี
ครับผมสวัสดีครับคุณแม่
จ้า
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ถามคนกระถามมาที่เรา
ถามไผก็ถามมา
เอ่อ
คือว่า อ้าวบ่
คุณแม่อำพรเนาะ
ครับ
จ้า
เอ่อได้ข่าวว่ามีแนวทางตัวเลขที่แม่นๆงวดเมื่อกี้ผ่านไปเป็นงวดที่สิบสอง
จ้า จ้า
โอ
อืม
้
บ่ธรรมดาเนาะ
บ่ธรรมดา
โอ้งวดที่สิบเอ็ด
สิบสอง
ฮะสิบเอ็ด
ในงวดที่เขาหนึ่งสิบสองจ้ะ
สิบ เป็นสิบสองงวด งวดบนหนึ่งงวดที่สิบสองหรอแม่
บอสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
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 อ๋อ
อ๋อ งวด
อ๋อ
แม่นบอนั่นไม่แม่ลืมบอก
ต่อไปนี่งวดที่สิบสอง
บ่ได้ผมมาวันที่งวดที่สิบสองครับ
สิบสองสิบสอง
งวดที่สิบสองวันนี้ครับแม่นเพราะว่าบ่ได้มาถ่าย
โอ้โอ้โอ้ใช่ แม่นแม่นแม่นเพราะว่าแม่เขาโรงพยาบาลนะแม่นแม่น
งวดที่สิบสอง
เลิกออกจากโรงพยาบาลมาครับ
อ๋อ เพิ่งออกจากโรงพยาบาล อ๋อครับ
อืม
ต่อไปเป็นงวดที่สิบสามเนาะแม่เนาะถือบ่ครับ
สิบสองสิบสอง
อ่ะ
บ่แม่น
ว่าว่าเพิ่ง เอาคนเรามันใจแล้วว่ามันถือเอาแต่งวดที่เก่าแล้วมาทายงวดที่สิบแม่เขาโรงพยาบาลงวดที่สิบเอ็ดแล้วมาทายงวด
อ๋อ สิบเอ็ดคือบนหนึ่งนี่บ่ที่ว่า
จ้า
อืม
สองหนึ่งนี่บ่
เออวันนี้งวดที่สิบสอง
แสดงว่าเอา
อ่ะอ่ะ
อ๋องวด
เขาโรงพยาบาลเขาโรงพยาบาลเขาเอา
งวดวันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งนี่จะเป็นงวดที่สิบสอง
เออ
ครับผม
แม่น
ครับ
อ๋ออ่า
แม่นแม่น
โอเค
เข้าใจตรงกัน
อ่ะ
ครับผม
นะครับเอ่อเป็นเลขที่แม่ได้มาเนี่ยเป็นเลขความฝัน หรือว่าเป็นเลขสูตร
มันเลือกสูตรเก่งเก่งเก่งไปตัวเองเลยจ้ะ
อ๋อเหล็กเก้นเอา
อ๋อ
ไม่ได้เก่ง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 
เหล็ก เก้งเอา
เก่งเลขเก่ง
เกณฑ์
ครับ
หวย
เกณฑ์เลขเกณฑ์
เก้งหวยอ๋อ
เก่งหวย
อืมอืมเป็นเป็นสูตรของคุณแม่เอง
แม่นจ้ะตาแล้วเคยสอนไว้ก็เลยจำตาอะไรเป็นแม่ของแม่เนี่ยเป็นยันหัวกันออกพี่น้อง
อืม อ๋อ อ๋อ
อ๋อเพิ่นสอนสูตรนี้ให้
จ้ะ
อืม
สิแม่นแห้งคักบ่แม่นคักอีหลีแม่นก็เนาะตั้งสิบเอ็ดงวดเนาะ
คนถือได้คนมันเป็นบอกคนบอกคนถือก็คนตายอยู่ล่ะ
คนถือหลายจนตาย
บอกคนคนเทศน่ะแม่คือตาน่ะ
โอ้โอ้คนคนที่ให้สูตรมาแล้วต้าของคุณต้านี่
เออ เออ เออ
เพิ่นคนที่เพิ่นให้สูตรมาแล้วเพิ่นตายแล้ว
จ้ะคนนั้นกันเลขได้ตั้งนั่งนั่งมาเบิ่งนั่นนี่นั่งแล้วมันก็ทุ่มเอาเลยเพิ่นก็บอกอยู่แต่ว่าหลานก็บ่เคยได้จัก
อ๋อ ครับ
อ
เออมันเป็น
อ๋อ
ืม
จัง
อืม
ครับ
ซั่น
ก็
ทุกที่บอกเพิ่นเทศก็บอกนัดอืมก็เลยคนแรกก็เออวางก็จะขอเก่าเออคือได้ทำนี่ล่ะวะ
อืม ครับ ครับ ครับ
อืม
อืม
แล้วสาวคนนั้นมา
มี
สูตรของแม่นมันจะมีหลายโตบ่
สนใจเลย จะมาเก่งจริงไอ้ตัวที่ที่ออกใช่ไหมที่ที่ว่ามันเข้าเนี่ยมันไม่อยู่เก่าประตูแล้วจ้ะ
ลูกเก้งนี่ ครับ ครับ
อืม
ที่จะคัดออกมาได้
เก่าประตู โอ้
เลขทั้งหมดเก้าประตูเก้าหาง
นะ แม่น
อืมแต่ว่าคาดให้มันเหลือ
เหลือหน่อยที่สุด
เออว่าแม่สิคัดเอาตัวใดสิออกมาให้เพิ่นทายลง
อืม
เป็นในคำนวณใจเจ้าของคำนวณออกมา
ครับ
อ๋อแล้วเราเคยเคยฝันเกี่ยวเคยฝันประกอบน้ำไหนบ่
มันเกี่ยวกับประกอบเนี่ยอยู่งวดที่
อืม
เพิ่นมาทายถุงที่ประกอบไหม
ครับ
เออแล้วถามถามก่อนถึงเพิ่นจะได้มาทายขึ้นมาแม่จะเป็ดงวดมา
อืม
อืม
ฝันฝันจากเกี่ยวเกี่ยวตาที่เขาเสียละอันนั้นพ่อของแม่
อืม
ครับ
อืมอืม
แล้วก็บวชเนาะมันแล้วก็เสียแล้วก็อายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วถามว่านางเพิ่นบวชฝันว่าเพิ่นบวชอยู่เห็นเพิ่นบวชไปเพิ่นก็เลยว่า
อืม
นางพักหลายว่าฉันไปเอามาอันนี้แกงมาหยังเด้อ
อืม
อืม
ผัดผู้ผัวผัดอายุเก้าสิบสามปี
อืม
เออตอบถึกเลขกลางพ่อดีเมียก็บ่ซื้อ
อืม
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 ไปหน้าอีกชิ้นพื้นนี่ล่ะว่าเพิ่นตัดต้นไม้เออว่าที่ลงไห้ลงหน้า
ครับ ครับ
บ่หน่อยเพิ่นเต่าสองตัวกับบอกว่าสี่สองกับบ่ซื้องวดนั้น
อืม
อืม
ปัดไปหรือบ่ถือ
อืมอืม
ครับ
มาถึงศูนย์สี่ที่ว่าอำพลมาพายนั่นล่ะจ้ะ
อืม
อ๋อครับ
เออ
อืม
ว่าเป็นอาจารย์ที่จะรับเปลี่ยนกันเลยนะจะรับเลย
อืมครับ
ครับ แสดงว่างวดนี้นี่เลขคำนวณเฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่
จ้า
อ๋อมีจักหางครับ
คือสามตัวนี่ไม่สองแต่เลขหลังไม่สองตัวแต่ก็ตัดบนล่างคือเก่านั่นล่ะคือวัดที่ออกไปมาหัน
ครับ
คือตัวเลขเขียนไว้เลยมันบ่ครับหรือจะ
จ้าจ้ารู้ให้ขั้วเดี๋ยวจะออกมาโซ่
โอ้ตัวเลขแล้ว
ตัวเลขเสียงไว้ในครัว
อืม
แม่น
อืมอืม
หัวมันเป็นต้มใส่หม้อไว้แล้วบ่นี่
เขียนเขียน
อืม
แต่อยากทายมันสิเอานั่นบ่
เออ อ่าครับ
อ่า
เอาตัวเลขไว้ครับ
เออเอาน้ำลุงป่ะน้อง
ครับครับเอาตัวเล็กก่อนตัวเล็ก
ตัวเล็กก็คนละมาเวลาเรื่องบ่ได้ถึกถึง
ครับเอาไปจกออกจากหม้อมาแล้วบ่ในครัวนี่
อืมจบลงมาแล้ว
พับใส่กระดาษ
ต่อได้
เออใส่กระดาษ
สมมติไว้
ปลามีปากกาใหญ่บ่
โอ้ย
ปากกาใหญ่มีบ่
บ่บ่ได้มาหยังเลย
โอ้ยคือตัวหน่อยครับที่น้อยเฮ็ดจังสิแนมเห็นนี่
อื
คือกับบริกระดาษมากคือเพิ่นเนาะ
ม อืม
โอ้เลขบ่จักหางกว่านี่
เขียนไม้บ่ก็ได้เขียนไม้บ่เขียนตัวใหญ่
อืมบ่บ่เป็นหยัง
บ่
กระดาษ
บ่เป็นหยัง
เป็นหยังครับเดี๋ยวไปลงเฮ็ดเขียนเองก็ได้
อืม อืมอืม
อืมครับมีเลขอะโอ้มีหยังนี้
เอาเลยติ
สี่สี่เจ็ดแล้วก็สองสองห้าก็คือเลขที่มันเข้ามาตั้งแต่งวดที่เก่า
ครับ
โอ้
จับออกมาที่แม่ซึ่งแม่จับออกมานะ
ครับ
เออ
อืม
ใบไอ้สองหานี่มาตัดดูว่ามันเพิ่นถือกับบ้านมันออกมันพฤหัส
อืม
ก็เลยเอาสองหามาลง
อืม
ตัวนี้เป็นบนรางสามสองกับหนึ่งศูนย์เนี่ย
อืม ครับ
เลขบนนี่คือสองหาตัวเดียวเป็นบ่
บ่แม่นก็คือคือจะบอกให้ฟังว่าไอ้ตามที่มันถูกมัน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 ทายแต่จังหวัดออกสองทีเนาะ
ครับ
ครับ
มันออกห้าศูนย์สี่ได้หกศูนย์สี่แม่ได้แม่เก่งตัวเดียวแล้วได้
อืมเต็งตัวเดียวเลย
ยังหกศูนย์สี่เป็นบัตรกับมาลงศูนย์สี่เลยสองตัว
ครับ
อืม
เออกับหนึ่งสี่แค่นั้นว่าหนึ่งกับศูนย์เป็นตัวเดียวกันที่บอกให้ฟังตอนตอนแรกเนาะ
ครับ
งวดนั้นมันเข่าตรงๆเลยไอ้หกศูนย์สี่แต่มันเข่าสองสองตัวศูนย์สี่
อืม
พอดีมางวดที่แม่ป่วยน่ะว่างวดที่สิบ
ครับ
ไปหาเอานอกผัวนี่ล่ะเขาเลยไปบอกให้ฟังว่าบ่ได้มาทายก็เลยไปอยู่หายออกจากบ้านไปอยู่ไปบอกว่า แต่เลขล่างสองศูนย์ไปบอกเพิ่นฟังแต่ว่าไปทายออกหรอก
อืม ครับ
แต่สองศูนย์มันเด็กไอ้ที่จับออกมามีสี่หนึ่งสามบาท
อืม
แล้วไปบอกเล่าว่าโอ้ยจะมันลืมโผล่ลืมศูนย์สามคือตอนหนึ่งกับศูนย์เป็นตัวกันบ่ได้บอกเล่าแต่แล้วก็ถือแล้วก็ถือไปสองศูนย์เอาแล้วก็ถือกว่านั้นงวดที่ป่วยน่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
อืมอืม
เออมันเป็นนั่นสั้นมันสลับออกนะ
อืม
อืม
มาถึงวันมันเดี๋ยวอัมพรมันไม่หายป่วยแล้ว
ครับ
มันได้สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
ตัวตัวล่างตัวนี้ล่ะ
อืม
อืม
มันคือเขาสามงวดนี่ได้
อืม
ไอ้ตัวล่างนี่ไอ้ตัวข้างล่าง
อืม ตัวทางล่างคือสองสอง
อืม
สองสองห้า
ห้านี่บ่
แม่นแม่นแต่เป็นเหล็กบนแต่มันไม่ขึ้นไม่ลงนะ
ครับ อืมครับ
อืม
อ่าน มันขัดตัดสองตัวรุ่นนี่บางทีมันจะเล่นมาอยู่ข้างหน้าก็ได้
อืม
มันเป็นเบิ้ลข้างหน้าใช่ไหม
อืม
มันเพื่อมันจะมาดูข้างหลังก็ได้แม่บอกผิดมันมาอยู่นี่พอเหล็กมันโดดมันเต้นอยู่นะมันโดดที่กบไปไหม
มันโดดขึ้นก่อน
อืม
มันบริออกไปตรงๆเลยแล้วพอว่าเบิ้ลมาปุ๊บนี่ถ้ามันว่าออก
มันยังโดดว่ะ
สี่สิบเจ็ดนี่ก็สวยนะ
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่
อืมถ้ามันออกไม่ไม่ไม่โดดน่ะคือสวยมากเลย
ครับคือขับโดดคือตรงๆเลย
เออต้องเลยโดดอืมอืมคุณเบิ้ล
ถ้ามันถ้ามันโดดมานี่สี่สิมาอยู่ข้างหลังเลยเจ็ด
แต่ไม่ว่าเพิ่นเพิ่นเต้นขึ้นมาเพิ่นมาอยู่ข้างหลังเบิ้ลเพิ่นมาอยู่ข้างหลังสมมตินะแต่ว่าคือตัวเต็ง
เบิ้ลสิมาอยู่ข้างหลังอ๋อ
ก็แสดงว่าเจ็ดสี่สี่แมันบ่
เอาก็ได้เออ
เจ็ดสี่สี่
แม่นแม่
อืม
อืม คือแม่ให้สี่สี่เจ็ดอ่านแม่บอกว่าอาจจะเป็นเจ็ด
อืมอืมยัน เนี่ยอยากไปตีแล้วกลับไปจังสั่นนะ
สี่สี่ ครับ
แต่ว่าน้องเพิ่นยังโดดอยู่นะเพิ่นอยู่ก็คืออยู่เลยนะ
ยังโดดอยู่ อืมถ้าอยู่คือสามตัวเป๊ะเลย
แม่
อันอันสองตัวที่เขียนไว้นี่
อ๋อครับ
คุณแม่อำพรเน้นตัวไหนครับ
อันนี้มั้ง
แม่น
นี่
มันเป็นเลขล่างที่มันออกไอ้ สองหนึ่งใช่ไหม
อืม
ครับ
เออแต่ว่าหนึ่งศูนย์นั่นแหละ
ต่อไปนี่คือหนึ่งศูนย์
มันล่างคิดว่าเลย
คิดว่า
เออเพราะว่าสามมันไปรู้แล้วแม่เลยตัดสาม
อืม
อื
ออก
ม
เออ
ต่อไปจะให้หนึ่งศูนย์
ล่างล่างก็ช่างก็บ่หูแต่มันเขียนไปก็สั่นแล้วเนาะ
ล่างหนึ่งศูนย์ ครับ
บ่ไอ้คือหมายความว่างวดเมื่อกี้คำนวณได้สี่หนึ่งสอง
แม่นแต่จะ
ต่อไปนี่ถ้ามันสีมากตัวใดเลขสามตัวตัวใด
คิดว่าจะเป็นสี่สี่เจ็ด
คิดว่าสิเป็นสี่สี่เจ็ด
แม่คิด
และเลขสองตัวคิดว่า
หนึ่งศูนย์
จะเป็นหนึ่งศูนย์ อืม
อืม
แต่ว่าไอ้ ไปไปแล้วคือว่าเอาคนเราก็เอาไปเหมือนเลยล่ะ
ครับ
อืมอืม
แล้วลงไปเหมือนเลย
แต่ว่าให้กลับน้ำแน่บ่ซื้อแล้วต้องให้กลับ
แม่กลับเลยกลับ
อืมต้องกลับ
กลับ
ครับ
พอเลยมันมันมันกลับ
เดี๋ยวมันชอบออกกลับ
นี่
อืม
มันตรงได้ศูนย์สามก็ศูนย์สี่เท่านี้มันมากลับหัว
อืม
เหมือนปีไหนสี่หนึ่งสองมันละมันก็ออกสองหนึ่งล้าน
อืม ครับ
อืม
มันเป็นสะ
เดี๋ยวเราจะดูชัดๆนะครับคือเลขมันนี่เป็นเป็นเลขเก่งเลขเกตเนาะว่าไงเนาะ
อืม
จ้ะ
แล้วมีความฝันเสริมนะบ่ครับฝันดีบ่จะได้
แม่เราเราฝันดีอยู่
อ๋อ
แม่เองหลานที่อยู่อันนั้นไม่มองน้อย มันหมอนน้อยบ่ทันมันเป็น จะบอก
ก็
เออ
แม่แม่แม่มองนี่มานั่ง
จะได้เงิน
แม่มานั่ง
นี่เออนั่งใกล้ๆกันเนี่ยเป็นแม่ตัวนี่
เออแม่
แม่
แม่เออครับแม่คักๆครับ
แม่ขาดมาเลย เออ
แม่ฝันว่าจังไดก่อน
ฝันตอนแรกมือเลยออกไปฝันตอนหมดเลย
อืม
อืมบางบางมันคือคือเรื่องว่าเงินแม่ฝันว่า
ครับ
มันถึงเลยว่าเลยออกเจ็ดแปดมันถือเลยใหญ่ก็ถือ
อืม ครับ
ว่าสาวของ
ฝันฉันฝันความฝันเรา
อืม
อาไปพันบ้านนี้ก็เลยเขาสามหก
เราเพิ่งเรื่องเก่าเออ
ครับ
มาเลยตีไป แม่ก็เลยบอกโอ้ยมัน มันได้งอกจังสุดแม่ก็อีนั่นนี่คนละสี่สิบเจ็ดแปดสามหนึ่งผ่านมาไง
ครับ
หมดบางหนึ่ง
อืม
บางหนึ่งมีคนเอาของมาใหายมาอีกนี่
มีคนเอาของมาให้
เออมาใหายนั่ง
อืมสิถือเลขที่นั่นมีคนเอาของมาให้เลย
มาเราบอกบางหนึ่งไหม
ครับ
บอกว่าพระหันเนี่ย
บอกผ่านมา
ครับ
บอกว่าพอถึงยี่สิบบาท
แต่แต่ ตัวตัวหนึ่งยี่สิบบาทนี่สองหนึ่ง
ครับ งวดนี้ได้แม่
วันนี้เราจะว่าหมอนหน่อยยังบอกแม่บอก
เอา เอาเอางวดนี้แม่ฝันดีบ่งวดนี้
นี่แหละจะว่าหมอนยัง
นะเอาแบบมอนมอนหน่อย
หมอนหน่อยพ่อเออกำลังเลี้ยง
หมอดหน่อย อืมอืม
บ่ท่านเป็นพักหล่อบ่ท่านเป็นตัวไง
แม่กำลังเลี้ยงมันทำเป็นผักเลยยังยังยังเป็น
อืม
เลี้ยงน้อยคนบ่ใหม่
ครับ อืม
นี่ละมันต้องตี
มันสิเปลี่ยนตัวเลขกับจักมันสิมาเบิ่งกับจัก
สารจังหวัดนะ
ครับผม
มันก็เลยออกกับพันเลย
อืม อ๋อ
แล้วคุณนายตีตีเป็นเป็นเลขบ่นี่
แม่ถึง บ่
บ่ไม่บ่ตี
ฮะบ่ ถ้าตีนี่สิตีเป็นจังได
แม่ก็ บอกตี
คือให้เสียงในเลขของของแม่อำพรเลยเนาะ
อืม อืม
ที่ใช้ความฝันไปเลยเนาะก็คือว่ามาแน่นอนที่ดี
จ้ะ แต่ว่ามันคือยังอยู่ก็บ่ฮู้ก็บ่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 แม่ก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ
อืมอืม
ครับ
เอาสีเนาะเดี๋ยวตัวเลข
บอกเขาเลย
ฮะ
เขาวันสองหกมันออกพันมาบอกเขาพันพันเลย
พันคุณพันเลย
บอกคนสิ
แม่น
บอกบอกอือ
บอกเขามันใจขนาดนั้นเนาะ
เอา
เออ
ฟัง
กันฟ้าก็ถือสามสิบบาทไอ้หัวนั่น
บอกเขาบอกเขาบอกเอาสิพันคุณพันเนี่ย
มันก็เป็นแม่
เขาว่าเขาไม่เงินมือออกเขาถือผู้ละยี่สิบผู้ละห้าสิบไปเขาก็บ่ได้ยังมาให้ดอก
โอ้โห
แต่ว่า
ของบ้านเฮาเนาะ
อ๋อครับ
เพราะว่าเขาบอกเขาเขาถามนะ
มันก็มันก็ยังไม่
ครับครับ
ทำบุญไปเลย
แค่ประมาณนี้แต่มันเป็น
อืม
แกแม่ไอ้บ่มีงบแต่ว่าจะพาไปพลิกน้ำเหมือนนั้น
มันว่าอย่างก็บ่เคยถือว่า
เราถึงวันที่ผ่านมาน่ะ
มากสิ
มักแห้งกว่าหมูสิอยู่บรรดาอยู่สามโตนี่
ไปเอามาก
เอาสี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ดอ่าอันนี้เลขสามตัวมักสี่สี่เจ็ด
อืม
เลขสองโตเด้
แล้วสองตัวเด็
น้องตัวถ้าอัดมานี่ก็นี่สองหา
สองห้า
สองห้า
ครับ
เพราะมันถือก็เลยจำวันมันออกวันพฤหัส
อืม
เลขออกวันพฤหัสสองหาอยู่ข้างบน
แม่ แม่
ก็เลยมักสองหา
แม่กระบาใครถือกลับเนี่ยเด้อ
แต่ ได้ซื้อกลับแน่
คิดเขาที่ไม่กลับ
แต่สูตรสูตรคำนวณที่คำนวณออกมาแล้วต่อไปมันอาจจะเป็นหนึ่งศูนย์
มันไม่มาบอกโอ้ยจังว่ามัน
แม่นบ่
เจ้าเดี๋ยวมันเป็นเล็กลางจ้ะ
มันออกหา หาสี่ศูนย์ศูนย์สี่ยังว่าจะมุกเขาเอาใส่มันมากินเหล้าเลยมาจะย่าเองก็ไม่ได้
อ๋อเลขนั่นแหละเลขล่าง อืม ครับผมครับก็ ชัดเจนเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดที่ขึ้นหน้าหน้าจอไว้ให้
จะมันเป็น
แม่นครับ
อีกเนาะ
เขาบ่เสียมันนะ
นะครับก็
อืม
อืม
ตัวหนังสือหน่อยนะครับแอดกับเอิ้นว่าเอา
ในบ้านเขาบ่เสียมัน
กระดาษนะครับ
อ่ะนี่เด้อครับสำหรับเลขแม่อำพลนะครับก็คือเลขสี่ สอง สามสองแล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับเอาแคบแคบแคบไว้คือแม่อำพลนะครับให้มาทั้งเบิดแล้วทั้งเบิด
เออนางสมควรเด้อซื้อเมียเรา ชื่อของเมียเรานางสมควรจาก
แม่อำพร แม่อำพรนะครับให้มาทั้งเบิดแล้ว
แม่น
สิบ
แม่น
งวดสิบ
นี่จังไหนสะดวกผ่านผมหรือ
สองงวดนะครับคุณผู้ชม แล้ว เราไปลุ้นงวดที่สิบสาม อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขนะครับของคุณแม่อัมพรนะครับแม่อัมพรก็คือเลขสี่สี่เจ็ดสองสองห้าแล้วก็บนก็คือสอง
สีโอนจะตัดสินใจเอาสีผ่านผมหรือสีเอาไปให้ขึ้นเลย
เจ็ด เออสองหานะครับแล้วก็
ถ้าผ่านผมนี่คือได้เงินสดไปให้เลย
สามสอง แล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับคุณผู้ชมให้แคปหน้าจอตรงนี้ไว้เลยเด้อแคปหน้าจอแล้วก็ไปซื้อกันลองซื้อกันทั้งหมดทั้งหมด สิบเอ็ด งวดต่อไปงวดที่ สิบสอง นะครับ สิบเอ็ด งวดต่อไปงวดที่ สิบสอง นะครับคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
พักมาป่วยกับงวดนี้เป็นงวดที่สิบสองจ้ะ
สิบสองงวดซ้อน
อืม
ตั้งแต่ปีใหม่มาอะไร
ตั้งแต่ปีใหม่มานี่นะให้มาสิบสองงวดซ้อนแล้ว
อะไรมา จ้ะ
โอ
อืมแต่มันถึก
้ แต่งวดนี้ให้เป็นงวดที่สิบสามแม่นบ่
สิบสองจ้ะ
โอ้แต่งวดนี้เป็นงวดที่สิบสองเนาะโอ้แสดงว่าสิบเอ็ดงวดแล้วสิบเอ็ดงวดซ้อนแต่งวดนี้เป็นงวดที่สิบสองนี่
จ้ะ
เออ
คือเลขตัวนี้เนาะเนาะ
จ้ะจ้ะ
มีเลขสี่สี่
จ้ะไปเอาเงินในเงินหลังหนึ่งพันหนึ่ง
ครับ
อืม
เอาเงินน่ะมาซื้อเราซื้อน้ำต้มไปให้ลูกคนดำหน้าให้แม่น่ะล่ะ
อืม ครับ
ฝันแค่นี้ล่ะก็คิดว่าคือสิดีลูกเอาเงินให้มาซื้อของไหม
อืม
เออเพิ่นมาให้มาสู่ของ
อืมคือว่าได้จากเขานะ
อืม
แม่ก็ว่าถือว่าดีเลย
แล้วงวดว่าหันนี่ปล่อย